เหล็กเพราะเราแถวบ้านเราทำเยอะไม่มีว่ะไม่มีกล่องไม่มีนี่เลยอะ
โอ้โห
จนจัดอะ
จนไปเลย
save ไว้ก่อนแล้วกัน เรือ น้องกลับบ้านไปเอาผลโกโลก่อนก็ได้ น้องน้องเวลากลับบ้านอ่ะ ให้ ยังไงวะให้กดตัว U อ่ะกดตัว U แล้วก็จิ้มอ่ะแล้วเห็นคำว่าเคลื่อนย้ายแล้วก็มันวงเล็บคำว่า T ป่ะ
อ่าฮะ เดี๋ยวอะไรนะพี่ กดตัวอะไรนะ
กดกดตัว U มันจะเปิดเป็นช่องแบบที่เรา save เอาไว้อ่ะแล้วน้องกดตรงไปไปตรงบ้านอ่ะแล้วน้องก็กดกดตัว T เลยก็ได้กดจิ้มบ้านแล้วกดตัว T ในแป้นคีย์บอร์ด
อ่ะเรียบร้อย
เออแล้วน้องก็ไปเอาผลมา
ผลโกโลโกโลนี่ อ่าถ้าผลถ้าตายอีกก็ผลฟีนิกซ์อะ ไอ้เหี้ยอย่างกับมังคุดเลยฮะไม่ใช่ดิไอ้ไอ้นั่นนะพี่ ไอ้แก้วมังกรอะผลโกโลอะ เออพี่
ไอ้นี่วะเมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้มันไอ้นี่เว้ยมันเน็ตกระตุก
ทีพีวัก ปั๊บเป้ง
ตรงนี้มันโล่งดีว่ะโอ้โหขอจอยตี้ด้วยคน
ตีน
มัน
นะพี่ สกิล
กดไรเดอร์
ตีนสายฟ้า
กดไรเดอร์เห็นป่ะฮะ
ตีนสายฟ้า
มันเป็นการ warp มันเป็นการ warp skill ตีนสายฟ้า
เหรอ
skill skill ที่มันเป็นสายฟ้าแบบเนี้ย ที่มันเป็นรูปสายฟ้าคล้ายๆผ่าอันนั้นคือ skill ที่มันไม่ใช่ตีวงกว้าง ส่วน skill ที่มันเป็นสายฟ้าเป็นรูปสายฟ้าเลยอ่ะ มันจะเป็นอย่างเงี้ย ส่วน skill ที่มันเป็นสายฟ้าแล้วมีเนี่ย เนี่ยมันจะเป็น skill ที่พี่ฆ่าน้องไปเมื่อกี้ เพราะว่าน้องมาอยู่ใกล้พี่เนี่ยเดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวทำให้ดูมันน้องต้องอยู่ใกล้ตัวไอ้พวกเนี้ยแล้วน้องก็กด skill ไว้เนี่ยอ้าวเชี่ยค่ะอ้าวทุกคนเซิร์ฟ ping ทุกคนครับ
โอ้ไม่
เซิร์ฟ ping นะ
พี่เซิร์ฟ ping ออกแล้วเข้าเซิร์ฟใหม่พี่
อืม ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวมันก็ไอ้นี่เอง กี่นาทีแล้ววะ
อ้าว
ไปนะทุกคนขอเช็คก่อนว่า
เฮ้ยพี่ผมหลุดว่ะอ่ะดีใหม่ แล้วก็เข้า
อัดมาทั้งหมดสิบเจ็ด
อ่า
ฟืบ ฟืบนี่ฮะเข้าหัวนะฮะดูกันว่าเดี๋ยวต่อไปมันจะเพิ่มค่าหัวขึ้น เนี่ย skill เนี้ยที่มันตายก็เพราะเงี้ยแหละ น้องอย่ามาใกล้ เออ
ผมไม่ตายด้วย
เอ้ยแต่มันน้องตายได้ไงวะ
เออนั่นแหละประเด็น
<laughs> จำไม่ได้เหรอสายฟ้าไอ้น้องฝนไฟน้องยังโดนพิฆาตตาย
ซีซีอะไร
โดน skill เนี้ย เนี่ย skill เนี้ยเนี่ยอยู่ใกล้ๆก็ตายหมดเลย น้องใช้อีก skill หนึ่งนี่มันมันจะมี skill หนึ่งให้อยู่ใกล้แล้วแม่งตายหมดเลย
skill อะไรพี่ skill ไหน
ที่มันเป็นรูปสายฟ้าแล้วมีอะไรวงเป็นเส้นเไอเป็นหยักๆอ่ะ สายฟ้าอยู่ข้างในแล้วอะไรก็ไม่รู้หยักๆอ่ะ
อ๋อ
มันจะ cooldown เป็นสีเหลืองอ่ะลองกดใช้ดู
skill skill สี่
รอจนกว่ามันจะขึ้นอ่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
น้อง
เจอว่า
เฮ้ยอันนี้มันเฮ้ยอันนี้มันไอ้เชี่ยเชี่ยเผื่อใช้ skill เฮ้ยเจอเฉย
ขุดไม่ได้
ขุดกลับได้ปะ
เฮ้ยได้
มันบอกว่า you need a pirate of อะไรอะ in เอออะไรไม่รู้อ่านไม่ออกอ่ะอ่านออกแค่เนี้ย เนี่ยมันมันมันคืออะไรวะเหมือนไอเนี่ยเหมือนในเนื้อเรื่องเลยอ่ะที่มันมีอ่ะใช่ปะ
อ่ะฮะอะไรอะไรเซียนเซียนอะไรไม่รู้ว่าจำไม่ได้ ไคโลไม่ใช่ไคโล
ไฮโลนั่นมันยา ไอ้เหี้ยมันมันเป็นเนื้อเรื่องแบบจริงๆเว้ยโหเราเรามาหาเรือแต่เจอไอ้นี่เฉยเฮ้ย
อ่า
เจอแยะมึงเนี่ยนะมึงเนี่ยนะ
มัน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 ชื่อว่าอะไรนะ
เต้า น้องชายมันจะตีพี่น้องชายโอเคมันตายแล้วปะเราไปหาที่ต่อดีกว่า อี พี นี้เป็น อี พี แห่งการ หาเรือ
ตีนสายฟ้า
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว creeper น้องเห็น creeper ป่ะ creeper มันเป็นทราย
เห็น ไหน
เฮ้ย creeper เป็นทราย
เหรอ
ดูดิ เออ น้องเป็นป่ะ
ไม่ได้เป็น
ตัวมันมีตัวหนึ่งอะที่เป็นทรายอะป่ะเราขบวนการห้าสีเอ้ยไม่ใช่
แล้วไอ้ skill นี่คืออะไรวะ
อาจแบบนี้ไม่ได้มี
พี่ skill สามคืออะไร
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้พวกนี้
creeper มันเป็นไอ้นี่วะ สนุก
โอ้โหพี่เน็ตโคตรปิงเลย พี่เน็ตปิงเลยอ่ะ
บ่อย เนี่ย
เออพี่ พี่ พี่
เออว่ะทุก <laughs> ผู้เล่น
พี่ ฮัลโหล
อะไร
เมื่อกี้ทำไมพี่เงียบจัง
ว่า
อืม
ไม่ได้เงียบน้องไม่ได้จริงๆเหรอ
แอบ ไม่รู้ดิ
น้องเจออะไรยัง <laughs> น้องเห็นอะไรไหม
เออไม่รู้ดิ เห็น พี่ขุดดิ
เฟิบเฟิบ เฮ้ยชิบหายเผื่อใช้ skill เมื่อกี้
วาย
เราขุดผิดด้านว่าวะ น้องเหรออะ ให้พี่ใช้ขวานขุดไหม มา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  ใช้ skill นะ skill เดียวน่าจะแตกหมดเลย เออ โอ้โห เฮ้ยดาบ ดาบแบบยังไม่ได้ใช้เลยอะ
ฮะ
ดาบแบบยังไม่ได้ใช้เลยอะสองอันอะ
ไหน
damage มากกว่าท่อแป๊บเอ้ยไม่ไม่มากว่ะน้องเอาไหนพี่จะได้เอาอันหนึ่ง
ขอนี้เลยกัน
เอา โอเคงั้นไม่ใช้อันนี้เพราะว่าดาบพี่จะพังแล้ว แป๊บนึงนะน้องเอามันมายังเอาไปปลูก
เอามาแล้ว
แป๊บนึงขอใช้เงินก่อน พี่มีกระสุนอยู่อะ
เออ ฮะไหน
สิบอัน อ่ะเนี่ย
เดี๋ยวพี่เก็บไป
ข้างล่างอ่ะน้องใช่
โอ้ยตกใจ อุ้ยลืมตกใจขอโทษที อ่ะตก
เอ้ยเอาเอากระดูกไว้ด้วย เผื่อไว้ได้ใช้
ตกใจให้สักนิดนึง
โอ้โหมาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย สวย
อันนี้มัน อันนี้มันไอ้นี่เว้ย อันนี้มันเป็นของ เป็นเป็นเออน้องอย่าเพิ่งลงมานะ
แล้วพี่จะลงไปเพื่อ
มันเป็นเออ เอ้ยเดี๋ยวพี่ลงหาก่อนเดี๋ยวอู้ หู
ได้แล้วมั้งพี่
โอ้โห
เออพี่ขึ้นมา
ป่ะเดี๋ยวพี่ teleport กลับไปฟึบเออนี่นี่นี่เดี๋ยวให้ดูอะไร
โอ้ เยอะนะ
<laughs>
อ่า
เก็บเก็บเหล็กไว้เอาเอาเหล็กมาเอาเหล็กมา
อืมจ้ะเหล็กนะ
อืม
อ่า
ของอย่างเยอะ มันมีอีกป่าวะ
วาย
น้องดูให้พี่หน่อยดิ น้องลงไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ teleport กลับมา
โอเคพี่มีขวานไหม
<coughs> มีเอ้ย ซอมบวยทะเล
ขวานขวานพี่
แล้วทำไมมันแหลกแปลกๆวะ
เอาเลยนะพี่ ผมจะลงแล้วนะ
เอาอะไรอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวพี่อยู่ตรงนี้ดีกว่ามันจะได้นี่ คือแล้วบอกนะ
อ่าฮะ
เฮ้ยข้างหัวร่วง เฮ้ยน้องข้างหัวมาเฉย
เออว่ะพี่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 ขึ้นขึ้นขึ้นผมไม่มีขวาน ข้าหัวใครอะ
ข้างหัวมาอย่าอย่าเพิ่งทุบนะอย่าเพิ่งทุบอย่าเพิ่งทุบ เดี๋ยวเอาไอ้นี่วางก่อนเดี๋ยวมันร่วง เอ้ยอะไรอ่ะ อ่ะขุดเลย ของใคร
ฮ่า ตื่นเต้นตื่นเต้น
ของใครของใคร ของน้องแน่เลย
ลุ้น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 อ่ะพี่ลุ้นพี่ลุ้น
พี่ พี่ว่าของน้องแน่เลย
เฮ้ยพี่อาจจะเป็นของซอมบี้ทะเลก็ได้
เฮ้ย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 ไหนไหนไหนเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเลย
แถมท่าท่าท่าเออ อ้าว
พี่ต้องให้ผมฆ่ามั่ง
จะวางทำไมเอาเอาอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่ ไหนดูดิโอ้ยพันแปดแล้วว่ะ
พี่ไม่ให้ผม
เอาแล้วของน้องไปไหนวะ
อืมก็พี่แทบจะไม่ได้ให้ผมฆ่าเลยอะ
อ๋ออันนี้คือข้าวหัวเก่าเนี่ยมันมันจะเป็นรูปไอ้นี่ไปแล้ว
อ่า
โอเค น้องน้องอยู่ข้างบนนะเดี๋ยวพี่ลงมาข้างล่างโอเคปะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวพี่ teleport ขึ้นมา
ทั่วเลย
ฟึบ ไหนตรงไหน
ไม่รู้ว่าพี่พี่ลองหาดูก่อน
ตรงไหนวะ เอ้ยนี่ไงเจอกล้องเจอกล้องเจอกล้องเจอละไม่รู้แล้วอยู่ตรงไหนอยู่แถวแถวเนี้ยไม่รู้ว่าน่าจะยี่สิบแล้วมั้งเจอกล้องเจอกล้องอุ้ยน้องมันขึ้นไม่ได้ว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่อึ๊บเอ้ยไม่ได้ว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่พนักงานพนักงานเฮ้ยปุ๊บอืมได้แล้วมันสำปะหลังเอามาเอาเอามันมานี่มันเน่าว่ายไปไม่ได้ว่ะ
เออพี่อัดกี่นาทีแล้ว แหล่งสปามัน อ่ะพี่ teleport มาเลย
รู้สึกว่าตรงนี้จะมีอีกอันหนึ่งอ๋อไออันเก่าแน่เลยฟึบโอ้ยนี่ไงเอ้ยเจอลายแพง
ฮะ
ลายแพงเจอลายแพงสมบัติเจอลายแพงสมบัติเอาอะไรทิ้งดีวะน้องพี่เอาอะไรทิ้งขนแกะเนาะ
อ่ะฮะ
เจออะเอะเจอลายแพงสมบัติ
นะ
นี่
เฮ้ยเฮ้ยไหนไหนไหน
ตอนนี้เราอยู่จุดนี้น้องเห็นปะ
ไหน ดูหน่อยดูหน่อย
เราอยู่จุดตรงนี้เว้ยมันให้ไปทางซ้ายแล้วเลี้ยวไปอีกหน่อยนึงมันจะเจออีกที่หนึ่ง
อ่ะเอาไป
อืมไปเราเราจบ part เลยเนาะ
อ่าฮะ
มันจะจะไวไปเปล่าวะ <laughs> จบ part เลยแล้วกันโอเคก็ใครชอบอย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด
กด กด
subscribe ให้ด้วย
เออ นะก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะก็จะได้มีคลิปนี้ออกมาเรื่อยๆเนาะ
เพื่อเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปหน้า
ก็เป็นกำลังใจให้ ใช่ขอบคุณมากนะฮะที่กดติดตามนะฮะแล้วก็เพิ่มตอนนี้ผู้ติดตามผมพุ่งมาอีกหน่อยหนึ่งละแล้วก็กดไลค์โอ้ขอบคุณมากใครที่แบบอยากให้ผมทำคลิปอะไรยังไงนะบอกได้นะอย่างเช่น Minecraft Lucky Block เนาะแบบสุ่มแล้วก็เหมือนเมื่อก่อนอะที่แบบสุ่มมาแล้วก็อ่าเอามาสู้กันอะไรอย่างนี้เอามาสู้กันหรือว่าเอาไปอ่าสู้กับบอสเนาะเออก็คอมเมนต์มาได้
อ่าฮะ